เปียเนี่ยเขาจะ
พี่พี่ชื่ออะไรนะครับ
สงบ
พี่สงบ
ที่สงบอืม
อะไรนะ
อันนี้เจียมตัว
เฮ้ยเออดีนะคนที่เตรียมตัวไม่ค่อยมีนะพี่นะ
ไม่มีเลย
ดูโอเคดี
เยี่ยม
เจียบนี่เจียมเจี้ยวไอ้เจียมดูดูดูบ้านนอกพี่
แต่น้ำตกนี่ผมบอกไว้เลยครับ
ไอ้เจ้าเจียมตัวขอบไปแล้ว
ไม่แล้วแล้วจุดมันจะเว้นระยะเท่าไหร่ฮะ
ฝั่งนู้นก็ได้
แต่ละจุดเอา
จุดหนึ่งสองสาม
ระยะประมาณไม่เกินกันสักแค่สมมติตรงเนี้ยหลุมตรงเนี้ยนะแล้วก็แค่เนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยระยะเนี้ยผมว่ากะไม่ถูกเนี่ย
สองเมตร
สี่เก้าอ่ะ
ได้อีกหลุมนึงแค่นี้เองครับ
สามเก้าอะไรประมาณ
อ๋อ สาม
หรือว่า
นั้น
เก้าสี่เก้า
ธรรมะที่ว่าเฉียงเฉียงกันอย่างเงี้ยได้
หนึ่ง
แบบนี้ขุดได้แล้วเนี่ยเนี่ยแบบนี้
แล้วหลุมหนึ่งหลุม
ผมว่าอย่างนี้ขุดได้เลยเนี่ย
ขุดได้แล้วเนี่ย ครับนิ่งๆอย่างนี้
แต่ว่าถึงเอามาแล้วมันจะมันคงจะแห้งไปแล้ว
ยัง ยังหลุมหนึ่งนี่ diameter เส้นผ่าศูนย์กลางสักประมาณเท่าไหร่สองเมตรอย่างเงี้ย
ครับครับประมาณเนี้ย ลึกประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนดูอาการขุดถ้าขุดง่ายก็ลึกหน่อยก็ดี
อ๋อ
ถ้าขุดลำบากก็สี่สิบเซนก็ถึงจะต้อง
แล้วดินที่ขุดมาต้อง
ก็เอาโปะขึ้นเข้าไว้ข้างบนครับแล้วพอพอเราเทเกลือเท
ต้องต้องกลบกลบให้หมดเลยป่ะ
ก็เอากบ
แคลเซียมแล้วเคล้าแบบผสมปูนเอาน้ำลดไปเรื่อยแล้วก็เอาดินที่ข้างบน
กลบให้หมด
กลบให้หมดแล้วก็ลดทับบนให้โซ่อีกครั้งหนึ่ง
โอเค
แล้วก็ชิม
แล้วก็ชิมดู
ขอขออีก step หนึ่งวิธีทำโป่งพี่ผม
มีมีมีคนชิมหรือยังคะเดี๋ยวคุณป้อม
วิธีที่จะทำโป่งคือความฟางประมาณสักสองเมตร นะครับบริเวณความฟาง ความลึกประมาณห้าสิบเซน ครับลึกประมาณห้าสิบเซนหรือสี่สิบเซน แล้วเราก็จะใช้แคลเซียมกับเกลือเคล้าเทลงหลุม เคล้าแบบผสมปูนนะครับแบบผสมผสมปูนช่วยกันเคล้าแล้วก็จะมีคณะก็ไปช่วยกันหิ้วน้ำมาใส่เอาน้ำใส่ไปเคล้าไปเรื่อย แล้วก็เอาดินที่เราขุดขึ้นมาข้างบน กบลงไปให้มิดหลุม แล้วก็ใช้น้ำลดข้างบนอีกครั้งหนึ่งให้โซ่
อืม
เพื่อที่แคลเซียมมันอยู่ได้เป็นเดือนมันจะได้ละลายปนไปกับดินให้ดินกลายเป็นดินเค็ม
อืม เวลามันกินมันก็คุยคุย
มันทีนี้มันจะไม่มีเกลือไม่มีแคลเซียมแล้วมันละลายทีนี้มันจะเป็นดินแล้วครับ
เออ ครับ
ผิวบนนี่มันจะมีเริ่มสังเกตง่ายๆจากผีเสื้อ ถ้าผีเสื้อเริ่มเกาะหลุมนั้นแล้วสัตว์จะเริ่มรู้แล้วรู้ว่าตรงนี้ต้องมีดินเค็ม
ครับ อืม
สัตว์ก็จะเริ่มมาแล้วมาเหลียแล้วครับเหลียกินไปเรื่อยเรื่อยอย่างเงี้ย
เออเราเราอย่างถ้าเกิดเราทำวันเนี้ยกลางคืนมันมากินเลยป่ะ
ไม่กินครับอยู่เป็นเดือนครับต้องอยู่เป็นเดือนนะครับเป็นเดือนว่าพวกของข้างล่างมันจะระเหยระเหยเข้ากับดินให้เป็นดินเข็ม
อ๋อเป็นเดือนเหรอ อ๋อ ครับ
ต้องอยู่เป็นเดือนนะครับ
แล้วหลุมหนึ่งมันมีอายุใช้งานกี่กี่เดือนนะครับ
รู้ใช้งานของลูกนึงก็ใช้ได้ประมาณตกเป็นเดือนเหมือนกันแต่ว่าถ้าหลงที่ใหญ่หรือที่จะเรียกว่าช้างถ้าช้างหลงก็ไม่เกินหลุมนึงก็ไม่เกินสองคืนหรอกครับ
โอ้
เพราะช้างเขากินเขากินหมดเลยครับ
ที่ใหญ่
เพราะหมาหลายตัวด้วยนะเรียบแต่ถ้าเป็นเก้งพวกกวางนี้กินมันถ้าสัตว์เล็กก็กินน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่สัตว์ใหญ่รับรองครับถ้ากระทิงช้างแล้วก็
เออ
บางทีหลุมนึงก็คุยไปหมดเลยครับเหลือทั้งก้นเลย
อืม กินทั้งดินไปเลยเหรอ
แล้ว
ครับเขาคุยไป
แล้วจุดนี้เราเขาอยู่เป็นเป็นจุดส่วนไหนของแก่งกระจานนะครับบริเวณพื้นที่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ
ยังไง
นี่กมกมอะไรพี่
ที่เรามาทำโป่งกันเนี่ย
ตรงตรงนี้ก็หมอที่ที่สิบ
อืมมันมีชื่อไหมโป่งนู่น
โป่งผมครับตรงนี้เขาเรียกโป่งผม
โป่งพรม
เมื่อสมัยที่ว่ายังไม่ตั้งอุทยานตรงนี้มันจะเป็นโป่งเยอะมากไง มังกรจะมีผานที่ชอบล่าล่าสัตว์โป่งธรรมชาติครับ
โป่งธรรมชาติ โป่งธรรมชาติใช่ไหมเมื่อก่อน
ตรงนี้ถึงเรียกโป่งผมเพราะมันเป็นโป่งที่ว่าเป็นธรรมชาติเก่าอะผมว่าคนที่นี่อะ พวกคนแถวบ้านผมเมื่อก่อนเขาก็จะเคยเข้าเข้ามาทำมากินกันนะนะ แล้วก็ อพยพลงข้างล่างหมดแล้วตอนหัวหน้าสามารถประกาศเป็นอุทยาน ก็หมอที่สิบพอไปจากนี้อีกห้ากิโลก็เราจะถึงบ้านกลางแคมป์แล้ว
จริงๆแล้วระยะเวลาใช้ทำโป่งคือว่า คนพร้อมอุปกรณ์พร้อมโป่งนานไหมแป๊บนึงไม่นาน
ไม่นานครับ ไม่ไม่ไม่เกินครึ่งชั่วโมง
โอเค
ป่าผมตีให้เต็มที่เลยทำแบบสบายสบายนะครึ่งชั่วโมงก็ได้นะประมาณนั้นแหละไม่ต้องรีบ
ก็
ก็ทำพร้อมกันสิบโป่ง
โป่งหนึ่งก็ประมาณสี่ห้าคนไป
อ่าใช่ห้าคนแหละ
เพราะเราเราเราเปิดอย่างต่ำไม่ต่ำทีเดียวไม่ต่ำกว่าห้าโป่งอยู่แล้ว
ห้าหกคน
ใครทำเสร็จก็มาทำต่อไป
ช่วยกัน
อืม
เออ จะได้ไวเพราะว่าเราต้องขึ้นบ้านกลางเอาขึ้นไปเดินทุ่งบ่ายสอง
อืม ผู้หญิงกับเด็กก็ ตักน้ำผสมเอาหัวอาหารลงอะไรอย่างนี้ผู้ชายก็ขุด
อืม
เล็กกว่าครับกีบมันจะเล็กกว่าถ้ากระถิงมันจะเจียบลึกแล้วว่าหลอยใหญ่เบอร์เก้ง
นี่จะลอย
มีแต่น้อย
เนี่ยเก้งกวางเยอะเนี่ย
นี่อะไร
เก้ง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 เล็กๆใช่แหละที่ว่าตัวนี้จะเก้ง หมูก็มีนะครับหมูป่าอะไรพวกนี้ ลานกลางเต็นท์ที่บ้านกลางก็เดินเที่ยวได้ดูผีเสื้อดูอะไรดูแถวนั้นได้ครับเข้าไปถ่ายรูปได้
ถ้าสองเมตรมันก็ไม่กว้างนะแป๊บเดียว
ที่แก่งกระจานนี่มี
แต่ลึกตรงนี้ลึกประมาณ
มีปลูกพืชอาหารสัตว์ ม
อุ้ยแต่ถ้ามันข้างหน้าได้
ี ทำโป่งมีปลูกป่า
คือขุดดินหน้าได้นะข้างล่างก็
ปลูกป่าทำโป่งทำฝาย
ปลูกป่านี่ต้องต้นสนใช่ไหมฮะ
สบายนะมันไม่ไม่ไม่แข็งมาก
ครับ
อย่างอื่นพวกอื่นห้ามเลยไม่ได้เลย
โอ้ยปลูกตาย
แล้วปลูกพืชอาหารสัตว์เนี่ย